สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสามก๊ก Legend EP 2 กับผมอาจารย์มิกซ์นะฮะดร.ณัฐกฤษ เปาอินนะครับ EP ที่แล้วครับเราได้เริ่มต้นปฐมบทไปแล้วนะฮะว่ามันมีเหตุการณ์โจรโพกผ้าเหลืองอาละวาดนะครับนั่นก็เลยทำให้3พี่น้องอย่างเล่าปี่กวนอูเตียวหุยได้มาเจอกันอีกครั้งอีกคราหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการสาบานที่สวนทอแต่ปัญหามันคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อมีการรวมตัวกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีเงินทุนมันก็ต้องมีอาวุธมีอานม้ามันจะต้องมีทหารแต่ไม่มีอะไรเลยครับคือมีแต่ใจเพราะนั้นสิ่งที่เล่าปี่กวนอูเตียวหุยจะต้องทำก็คือว่าจะต้องเริ่มมีการระดมนะบุคคลเข้ามานั่นเป็นหน้าที่ของเตียวหุยเลยครับเตียวหุยนั้นรักเล่าปี่และกวนอูมากนะฮะเพราะว่าเป็นความผูกพันอย่างที่บอกไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรจึงมีการขายบ้านขายช่องนะฮะของเตียวหุยไปขายร้านรวงธุรกิจอะไรไปต่างๆเพื่อเอาเงินมาเป็นกองกลางให้กับพี่เล่าปี่ได้ไปทำการเมืองต่อไปนี่คือใจนะฮะของเตียวหุยที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นครับก็ปรากฏว่าสามารถระดมผู้คนมาได้ประมาณ500คนทีนี้สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คืออาวุธนะฮะแล้วก็ม้าแต่บังเอิญครับเป็นความโชคดีฮะเพราะว่ามีพ่อค้าม้าและพ่อค้าเหล็ก2คนครับเขาไปประสบปัญหานะครับว่าเวลาจะเดินทางไปอีกเมืองเนี่ยดันไปเจอโจรดักอยู่ก็เลยจะต้องถอยกลับมานะฮะถอยกลับมาอยู่ที่เมืองตุ้นกวนแล้วก็พยายามที่จะหาผู้คนที่มีอิทธิพลในพื้นที่นั้นชาวบ้านก็บอกว่าตอนนี้คนที่มีอิทธิพลมากที่สุดที่เป็นชาวบ้านที่ไม่ใช่ขุนนางก็คือเล่าปี่ครับนั่นก็เลยทำให้พ่อค้าม้ากับพ่อค้าเหล็กเดินทางมาหาเล่าปี่ที่บ้านซึ่งก็มีคนมารายงานเล่าปี่นะให้ทราบว่ามาบัดนี้พ่อค้าม้ากับพ่อค้าเหล็กเนี่ยจะมาขอพบเล่าปี่ดีใจมากเลยครับเล่าปี่ก็กอดน้องอีก2คนกันกลมเลยทีเดียวครับบอกว่าฟ้าเข้าข้างเราแล้วนะฮะเหตุผลที่พูดแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าถ้าสามารถคุ้มครองแล้วก็สามารถโน้มน้าวพ่อค้าม้าพ่อค้าเหล็กได้ก็จะได้ม้าแล้วก็จะได้เหล็กมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมาเจอกันก็จริงๆด้วยครับพ่อค้าม้าประทับใจเล่าปี่เล่า storytelling ได้เก่งมากก็เลยได้ม้ามา50ตัวแล้วก็เหล็กจำนวนหนึ่งนะครับเล่าปี่ไม่รอช้าครับสั่งให้คนทำการตีอาวุธครับเล่าปี่ตีเป็นกระบี่คู่กวนอูได้ง้าวมังกรเขียวจันเซี่ยวและเตียวหุยได้เป็นทวนยาวครับหลังจากนั้น3พี่น้องนะฮะก็เริ่มที่จะเดินทางไปนะฮะตามประกาศไปที่แคว้นอีจิ๋วเมื่อเดินทางไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกับเจ้าเจ้งนะครับซึ่งเป็นขุนพลมือขวาของเจ้าแคว้นอีจิ๋วในขณะนั้นนั่นก็คือเล่าเอียนเล่าปี่ก็ไปเข้าพบเล่าเอียนดีใจเสียยกใหญ่ครับเล่าปี่ก็เล่าเรื่องนะครับด้วยความสามารถของเล่าปี่ที่สามารถทำ storytelling ได้ก็บอกว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นเหมือนกันเหมือนกับท่านเล่าเอียนเล่าเอียนนั้นก็เห็นว่าสถานการณ์นั้นจวนตัวก็เลยรับเล่าปี่เข้ามานะฮะให้เป็นหลานด้วยนะครับหลังจากนั้นครับเล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็สามารถที่จะปราบโจรโพกผ้าเหลืองนะฮะไปได้นะครับอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวครับนั่นสร้างความมั่นใจนะครับให้กับผู้คนในบริเวณนั้นแล้วก็สร้างความประทับจิตประทับใจนะครับให้กับเล่าเอียนเจ้าแคว้นอีจิ๋ว อย่างไรก็ตามครับพวกโจรเนี่ยมันอยู่เต็มเมืองไปหมดเลยทีเดียวครับสิบเก่งครับเจ้าแคว้นเฉียงจิ๋วก็มาขอความช่วยเหลือกับเล่าเอียนอีกด้วยบอกว่าตอนนี้โจรมันถล่มเมืองมากเลยทีเดียวเล่าเอียนก็บอกว่าเล่าปี่เจ้าไปช่วยได้ไหมเล่าปี่บอกได้เลยนะเดี๋ยวหลานจะไปจัดการให้เองก็พาทหารไป500แต่มันคงไม่พอมือแล้วครับที่จะสู้พวกโจรก็เลยทำให้เล่าเอียนเนี่ยสั่งการให้เจ้าเจ้งนำทหาร 5,000 ไปช่วยเล่าปี่ด้วยแล้วในระยะแรกที่ทำการต่อสู้ครับก็ต้องบอกว่าแหมมันโหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณเหลือเกินแล้วครับเพราะว่าโจรมีจำนวนมากเลยทีเดียวก็เลยวางแผนล่อลวงให้พวกโจรเนี่ยเข้ามาติดกับอยู่ในหุบเขานะฮะแล้วก็สามารถที่จะปราบพวกโจรได้ด้วยการโจมตีซุ่มโจมตีหลายทิศหลายทางมากเลยทีเดียวนั่นทำให้สร้างความประทับใจให้กับสิบเก่งเจ้าแคว้นเฉียงจิ๋วเป็นอย่างมากเมื่อปราบโจรพวกผ้าเหลืองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิบเก่งซึ่งเป็นเจ้าแคว้นนะครับก็ได้ทำการปูนบำเหน็จให้กับคนที่มีคุณูปการในการศึกในครานั้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยเลยทีเดียวครับเจ้าเจ้งก็บอกว่าถ้าเล่าปี่เอาละเราสำเร็จภารกิจของเราแล้วเชิญกลับไปที่แคว้นอีจิ๋วเพื่อไปเล่าเรื่องราวความสำเร็จนี้ให้กับท่านเล่าเอียนด้วยเล่าปี่บอกว่าท่านเจ้าเจ้งกลับไปก่อนเถิดเจ้าเจ้งก็เลยถามเล่าปี่ไปว่าแปลว่าอะไรท่านเล่าปี่ท่านไม่กลับไปพร้อมกับเราหรือเล่าปี่บอกว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์ของเล่าปี่นะฮะก็เล่าเท้าความให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนเรียนหนังสือเคยเรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าโลติดแต่ตอนหลังอาจารย์โลติดเนี่ยไปได้ดิบได้ดีฮะเป็น1 ใน 3ขององครักษ์ของจักรพรรดิฮั่นเลนเต้ตอนนี้ท่านกำลังติดพันสู้ศึกนะฮะกับพวกโจรโพกผ้าเหลืองอยู่เล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็ตัดสินใจว่าจะไปช่วยนะฮะท่านอาจารย์โลติดปราบโจรโพกผ้าเหลืองเจ้าเจ้งก็บอกว่าได้ท่านเล่าปี่ขอลาเล่าปี่ก็ขอลาต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับไปแล้วครับเจ้าเจ้งก็กลับไปที่แคว้นอีจิ๋วเล่าปี่กวนอูเตียวหุยพาทหาร500นะฮะของตนเองนะครับไปหาโลติดอยู่ที่บริเวณตำบลกงจงพอเดินทางไปถึงปุ๊บโลติดก็เอ้าเล่าปี่ไปไงมาไงเล่าปี่บอกว่าก็มาหาอาจารย์นี่ไงโอ้โหปากหวานมันก็มาหาอาจารย์แล้วครับก็พูดความจริงก็เข้าไปก็ทักทายกันเรียกได้ว่าดีอกดีใจกันเสียยกใหญ่เล่าปี่ก็บอกกับท่านอาจารย์โลติดว่าท่านอาจารย์เล่าปี่มาช่วยท่านแล้วมาช่วยปราบโจรแล้วโลติดบอกตรงนี้ไม่มีปัญหานะเอาอยู่และอยู่หมัดและสถานการณ์นั้นสบายแต่ว่าองครักษ์อีก2คนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยที่ชื่อว่าฮองฮูสงกับจูฮีตอนนี้กำลังรบติดพันมากเลยทีเดียวกับหัวหน้าโจรท่านโลติดยังบอกไปอีกว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะพอจะเอาอยู่แม้ว่าจะมีกำลังน้อยกว่าพวกโจรเนี่ยถึง3เท่าก็คือเตียวก๊กเนี่ยหัวหน้าโจรอยู่ตรงนี้แต่ตรงที่อันตรายกว่าก็คือเตียวโป้และเตียวเหลียงสองพี่น้องซึ่งเป็นน้องชายของเตียวก๊กเนี่ยกำลังรบติดพันนำพวกโจรพวกผ้าเหลืองรบติดพันอยู่กับท่านจูฮีกับฮองฮูสงสององครักษ์ที่กลายเป็นแม่ทัพมาปราบโจรเสียแล้วขอให้เจ้าเล่าปี่เนี่ยนำพาพวกเราเนี่ยไปช่วยด้วยนะเจ้าพาทหาร500ของเจ้าเนี่ยไปช่วยท่านจูฮีกับฮองฮูสงด้วยเล่าปี่ก็รับปากรับคำไปช่วยครับอย่างไรก็ตามนะครับในระหว่างที่เล่าปี่กำลังเดินทางไปยังตำบลการต่อสู้ที่เองฉวนจูฮีกับฮองฮูสงก็ไม่รอช้าครับมาทำการปรึกษาหารือกันวางแผนในกระโจมว่าจะปราบพวกโจรอย่างไรปรากฏว่าในระหว่างที่คุยเนี่ยก็มีการประเมินสถานการณ์นะพวกโจรเนี่ยมันมี การตั้งค่ายแบบง่ายๆนะก็ไม่ค่อยเข้าใจทางยุทธวิธีนะครับเรียกได้ว่ายังอ่อนประสบการณ์ไปเอาฟางนะฮะมาทำเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวในค่ายของพวกโจรเพราะฉะนั้นจูฮีกับฮงสงบอกว่าฟางเนี่ยมันไม่ถูกกับไฟก็จะใช้แผนการในการเผานะค่ายฟางของพวกโจรพวกผ้าเหลืองนี่แหละแล้วหลังจากนั้นก็จะนำกำลังทหารบุกเข้าตีหลายทิศทางให้พวกโจรนั้นจะต้องพ่ายแพ้ไปก็ตกลงกันแล้วครับทั้งจูฮีและกับฮงคูสงสั่งการทหารมาให้ถือฟางคนละมัดนะฮะแล้วก็เตรียมจุดไฟด้วยค่อยๆย่องไปย่องไปปรากฏว่าแผนการเนี่ยบรรลุผลสำเร็จครับเมื่อทหารของฝ่ายจูฮีกับฮองฮูสงสามารถที่จะเผาค่ายฟางนะฮะของพวกโจรพวกผ้าเหลืองได้พวกโจรพวกผ้าเหลืองก็หนีกันจ้าละวันแต่กระเจิงไปคนละทิศคนละทางเลยทีเดียวครับฝ่ายจูฮีกับฮองฮูสงก็สั่งให้ทหารนั้นเข้าไปรุกฆาตนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าแบบบทขยี้ครับแหมขยี้เรียกได้ว่าแทบจะจมดินเลยจมธรณีเลยทีเดียวแล้วครับแม่ปรากฏว่า2หัวหน้าโจรครับก็คือเตียวโป้กับเตียวเหลียงนั้นหนีไปทางภูเขาแห่งหนึ่งปรากฏว่าพอหนีไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเจอมีธงสีแดงโบกสวัยอย่างเรียกได้ว่าสง่างามมากเลยทีเดียวครับมีนายทหารหนุ่มผู้หนึ่งขี่ม้าอย่างองอาจนั่งม้าจังก้าอยู่คนนั้นก็คือโจโฉครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวใน EP 2 ของสามก๊ก Legend ก็ขอหยุดเรื่องราวตามไทม์ไลน์เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาฟังในช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์กันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ครับเราสังเกตเห็นว่าใน EP นี้เนี่ยเป็นการสู้รบกันระหว่างฝ่ายของพวกโจรกับฝ่ายของทหารนะที่มาจากส่วนกลางนะองค์จักรพรรดิฮั่นเลนเต้ได้ส่งทหารเหล่านี้มาไม่ว่าจะเป็นทันโลติดฮองฮูสงจูฮีสังเกตดูว่าพวกโจรแม้จะมีจำนวนที่มากกว่านะครับแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปอะไรคือเหตุผลครับเหตุผลก็คือว่าจำนวนนั้นพ่ายแพ้ต่อคุณภาพครับในการวางแผนการรบเนี่ยมันไม่ใช่การรบแต่เพียงซึ่งหน้าตรงๆแต่เพียงเท่านั้นหากแต่ว่ามันยังมีการใช้กลอุบายครับสังเกตดูว่าพวกโจรเนี่ยใช้ฟางนะฮะในการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่พักชั่วคราวในค่ายนั่นหมายความว่าตัวเองนั้นจะต้องมีการระแวดระวังนะการถูกเผาให้จงดีแต่พวกโจรเนี่ยไม่ได้มีการวางระบบนี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างทหารที่เป็นนักรบกับพวกโจรที่ไร้ระบบครับยังไงก็ตามครับถ้าฝีมือนั้นสูสีกันหรือใกล้เคียงกันหรือมี leverage คนละอย่างกันคนที่มีปัญญาและมีระเบียบวินัยย่อมชนะได้อย่างดีและนี่คือสิ่งหนึ่งที่กลยุทธ์ของท่านซุนวูได้กล่าวเอาไว้เลยนะครับเรื่องของระเบียบของกองทัพนะเรื่องของวิสัยทัศน์ของขุนพลเป็นเรื่องที่สำคัญก็คิดว่าใน EP 2เนี่ยก็พอหอมปากหอมคอปรากฏตัวขึ้นมาแล้วนะจุดแรกก็คือสมรภูมิที่เล่าปี่สามารถปราบลงได้นะปราบพวกโจรได้สร้างชื่อเสียงนะฮะจากจุดเล็กๆทหาร500สร้างชื่อเสียงให้กระจรกระจายไปในขณะที่โจโฉเพิ่งจะมาปรากฏตัวในตอนท้ายของ EP 2 แล้วโจโฉจะมีบทบาทอย่างไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามรับชมรายการสามก๊กเลเจนด์ใน EP 3 ด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ